Grabs the rebound with ease. That was a successful pick and roll right there.
พอสไป ปั๊มไป high speed ไป เฮ้ยล้มต้องหัว
That quick crossover took the defender's ankles.
มึนเฉยเลย R7 ด้วย
It
ดึงปั๊บ
nice pick and roll.
โอ้โหงงฮะงงฮะ เลบรอนเจมส์
He gets in the first points of the game.
งงเลยฮะอันเนี้ยดูดิ ไปไหนอะดูกระโดดปั๊บ คือตรงกระโดดเนี่ยไคลี่ไม่อยู่แล้วนะครับมันเป็นภาพติดตานะครับเลบรอนที่กระโดดบล็อกเมื่อกี้ คือมันเป็นภาพติดตาของนายมันไม่ใช่ไคลี่ตรงนั้นนะไม่มีคนนะ เอาเรื่อง เดี๋ยวตามมาตะกี้พี่นั่นแหละนั่นแหละแค่นั้นแหละแต่
That was a successful pick and roll right there.
ผมยูโร สเต็ปหลอกส่งโคตรเท่โคตรตลาดหวาน เจี๊ยบ
He passes. Anthony Davis hits the shot for 2 points.
ดูดิ มันแบบ ไคลี่เออวิ่ง
The offense is moving.
อ่ะ งงตัวประกอบ ปั๊มปื้อป๋าปื้อป๋าปื้อป๋าโอ้โหเล บอนง่วงง่วงฮะ
He makes a quick step and blows by the mid-range jumper goes in.
วิงเวียนศีรษะหน้า มืดตามัวเรียบร้อย อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเลบอนกำลังนอนอยู่ OverTopup โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ สลาวุธชอบเล่นเวสบุกเหรอ จริงๆมันเล่นได้นะมันเล่นได้นะแต่ว่า ไม่ควรมีครั้งที่สอง หยอกหยอกมันเล่นได้มันเล่นยากมันเล่นยากเกินไปมันเล่น ตัวอื่นดีกว่าง่ายกว่า อย่าพยายามทรมานตัวเองนะฮะ เดลต้าอย่างเงี้ยหรอ ไคลี่มั้ยล่ะเมื่อกี้มีคนขอไคลี่ใช่ไหมยังอยู่ไหมคนขอไคลี่ ยานิสกับ AD ตัวไหนดีกว่ากันครับถ้าเทียบกันที่ R7 ตอนนี้พี่ให้แอนโทนีเดวิดเก่งกว่านะครับมีประโยชน์ในการเล่นมากกว่า ยานิสต้องมีทักษะเฉพาะตัวค่อนข้างดีนิดนึงนะถึงจะเล่นได้ ผมเจออยู่ทีมเดียวกันอย่างโกงเลยครับใช้ตาป้องกันได้ด้วย จริงเหรอ เปิดเนตรวงแหวนเหรอ เปิดภาพหลอนใส่ไฟตรงข้ามเนี่ยฮะ บูทั้งใจแต่ปัจจุบันจมไปไหนแล้วอยากกลับไปเชียร์ชิคาโก้บูนะครับแต่ว่า มันน่าจะไม่รุ่งแล้วอะชิคาโก้บูอะ มันน่าจะไม่มีโอกาสเกิดแล้วอะ เมื่อก่อนเลยสมัยวัยรุ่นอะเชียร์ชิคาโก้บูอยู่สมัยไมเคิลจอร์แดนอะ โคตรมัน ขอเจมี่บัตเลอร์หน่อยพี่ได้ดิพี่เล่นเป็นนะเว้ยมีใครจะดูเจมี่บัตเลอร์ไหมกดหนึ่งให้หน่อย5 คนนะ
All the players are ready.
เวสต์ บุก dunk สะใจเหรอแสดงว่าไม่เคย
Get ready for the game to begin.
เล่นจามอแรนกับแอนท์แมนสะใจอยู่เยอะลองไปเล่นดูแล้วจะ
The offense is moving up the court.
ติดใจ จามอแรนแอนท์แมนแซกลาวีนเนี่ยฮะตัวละคร
Great pass.
dunk สะใจหลอกส่ง
Perfect step-back move.
ได้แถมยิงได้ด้วยอะไรฮะโชซึเกะ
Not a good shot.
นี่มันไคลี่นะเว้ย
He grabs the rebound with ease. That was a successful pick and roll right there.
พอสไป ปั๊มไป high speed ไป เฮ้ยล้มต้องหัว
That quick crossover took the defender's ankles.
มึนเฉยเลย R7 ด้วย
It hits the rim but doesn't go in.
ไคลี่โอ้โหตายแล้ว R7 ไอ้บ้า เลี้ยงอย่างเท่เลยอะโอ้โหตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยทำไรเนี่ยเฮ้ยไอ้ หนุ่มทำไร
He passes.
ฝากด้วยนะยานิส
There's only a few seconds remaining.
ว้าโอ้โหแล้ว ตบลงไปนอนกองกับพื้นเลย
Oh, he hijacked that shot.
ฮะ
What a block.
What the fuck เฮ้ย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  ยิงต่อหน้าไคลี่อย่าง
A forced shot, and Anthony Davis grabs the rebound.
นั้นเหรอ โอ้โหเมื่อกี้เลี้ยงใส่เลยบอลเจมอย่างสวยเลย ดึงปั๊บ
Nice pick and roll.
โอ้โหงงฮะงงฮะ เล บอนเจม
He gets in the first points of the game.
งงเลยฮะอันเนี้ยดูดิ ไปไหนอะดูกระโดดปั๊บ คือตรงกระโดดเนี่ยไคลี่ไม่อยู่แล้วนะครับมันเป็นภาพติดตานะครับเลบอนที่กระโดดบล็อกเมื่อกี้ คือมันเป็นภาพติดตาของนายมันไม่ใช่ไคลี่ตรงนั้นนะไม่มีคนนะ เอาเรื่อง อะไรกันวันนั้นอ่ะ
Three-pointer landed like a bomb.
เจอคิงพีทนะ สับสามคะแนนของผมป่ะ
Great pass.
เฮ้ยหลุดอีกแล้ว ยังไง เฮ้ย ล้มอีกแล้วอะไรอะ
That quick crossover took the defender's ankle.
ฮะ ยังไงฮะ ยังไงฮะเพื่อนไม่มีใครหลุดสักคนเลย
There's only a few seconds remaining.
เฮ้ย เดลต้ามาสกรีนเนี่ย
Davis with the vicious slam.
เดลต้ามาสกรีน ให้พี่เนี่ยให้ AD ไปวิ่งย่างไงแล้วเดี๋ยวนาย roll in ไป alley-oop เดี๋ยวพี่ส่งให้แบบนั้นมันส่งไม่ข้ามฮะอุ้ยโอ้โหมันสับศอกฮะแล้วนี่ฮะ dunk อัดหน้าเลย
Launching himself.
โอ้โหเล่นแรงว่ะโชนิเกะ
He's got the dunk.
อะไรฮะเนี่ย เดลต้ามาสกรีนพี่นั่นแหละนั่น แหละแค่นั้นแหละแต่
That was a successful pick and roll right there.
ผม ยูโรสเต็ปหลอกส่งโคตรเท่โคตรตลาดหวาน เจี๊ยบ
He passes. Anthony Davis hits the shot for 2 points.
ดูดิ มันแบบ ไคลี่เออวิ่งอ่ะ
The offense is moving up the court.
มันแบบทำได้ทุกอย่างจริงๆยกเว้นปิด ตัว dunk นะฮะ
He steps back to create space.
ช่วยหน่อย เอาหน่อย
Good ball movement makes scoring easy.
<laughs> เอามันไปหน่อยเดี๋ยว sweep ให้ ดู sweep ให้ เอาหน่อย เดี๋ยวบอลมันเล่นแรงไม่ไปเล่นกับมันได้ยังไง dunk อันหน้าไป
A terrific one-handed slam.
sweep ดิ ไม่ sweep พี่ก็ตายเลยใครก็ได้มา sweep ให้คนหนึ่งวะไอ้เลบอนไม่เอา sweep ไปเลยแค่นั้นแหละจบแค่นั้นแหละพี่ปิดเองตัวเนี้ย สบายเอ้ยเอาของใครไปเนี่ยเฮ้ย
Great pass. Nice pick and roll. That mid-range shot is unstoppable.
ไอเบอร์ 42ของใครอ่ะ อ๋อพี่ต้องไปปิดเบอร์42พี่งงตัวประกบ ปั๊มปื๊บป๋าปื๊บป๋าปื๊บมาโอ้โหเล บอนง่วงง่วงฮะ
He makes a quick step and blows by the mid-range jumper goes in.
วิงเวียนศีรษะหน้า มืดตามัวเรียบร้อย อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเลบอนกำลังนอนอยู่เนี่ยฮะ เมื่อคืนนอนน้อยอะวูบ เรียบร้อยเลย ไม่ยอมกินกาแฟ ยืนอยู่วูบเฉยโอ๊ย มัน <laughs> ช้อนอีกแล้วฮะตบ มาเด้เข้าไปเด้โดน AD บล็อกเต็มมือนะ เว้ย
He passes.
พี่ต้องไปปิดเบอร์42มันออฟอร์ดเจอไคลี่ฮะนี่ฮะไอ้หนุ่มกล้ามปูเดินตาม
There's only a few seconds remaining.
ดูฮะตั้งใจปิดมากกดประกบครั้งแล้ว เดินตามนะครับดูความตั้งใจของ
They'll need to make a perfect step-back move.
ไคลี่ฮะ เราไม่ลง
A forced shot and a nice rebound.
ฮะ ยังไง เจอความตั้งใจของไคลี่ฮะไอ้หนุ่มกล้ามปูเดินตาม ไอ้ทำปูหลุดมาในสนามฮะเนี่ย
He fakes the shot and passes.
ยังไงเฮ้ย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 
Not a good shot.
เกินไป
He forced that one.
เกินไป อีกแล้วในบอลอะไรอีกแล้วไม่ เข็ดอ้าวแล้วเรียบร้อยโดนสกรีนโอ้
That was a successful pick and roll right there.
โหไม่ได้ฮะมันหลุดสกรีนมาไวจัด ไม่งั้นโดนอีกเมื่อกี้
He passed.
ดูความผิวของไคลี่ ยังไงส่งมาดิ โอ้โหล้มอีกแล้วใน
That quick crossover took the defender's ankles.
บอล เรียบร้อยครับปิดแบบคมๆ ไคลี่เออร์วิง
Takes the three, and it's good.
นะ โอ้โหเกมรุกบอกเลยว่าระดับ god เลยนะครับผมส่วนเกมรับก็ระดับ god เหมือนกันนะ god จิฮะ ถ้าเพื่อนไม่ sweep ก็ตายแค่นั้นแหละ นี่เพื่อน sweep ให้อะ ล้มไม่พักเลย เวลาพี่เลี้ยงอ่ะโชสุเกะอย่าไป
The offense is moving up the court.
มองที่ขาถ้ามองที่ขา
What a great game!
ล้ม คือมองที่ ลูกบาสหรือไม่ก็มองตรงแบบระหว่างมืออะไรประมาณนี้อย่ามองขาเดี๋ยวมันงง ถ้ามองขาแล้วจะงงฮะ เรียบร้อยเลยฮะเจอเทพเจ้าแห่งการเลี้ยงบาส
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel